สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องที่รับชมรายการ MidWeek อยู่ทางบ้านนะคะ วันนี้พบกับนนนี่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ เป็นน้องสาวสุดสวยของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอนีสวัสดีค่ะ
อ่าให้น้องทรายแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หนูนะคะน้องทรายสายไหมนะคะนางสาวอานิชาเพชรชัยนะคะ ตอนนี้ก็อายุ สิบหก ปีค่ะ อยู่ชั้นม สี่ โรงเรียนฤทธิยะวนาลัยนะคะ แล้วก็อยู่ชั้นเตรียมเยาวชนนะคะ ของที่คริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพนะคะ แล้วก็เป็นลูกแม่เมย์สายไหมนะคะ น้องพี่แซนดี้ค่ะ
ค่ะ ก็เราเห็นน้องทรายมาแบบว่ายาวนานแล้วนะคะ อยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นน้องทรายรู้จักพระเจ้าได้ยังไงคะ
ค่ะ หนูก็รู้เชื่อพระเจ้าตั้งแต่เกิดเลยนะคะ เพราะว่าที่บ้านก็เป็นครอบครัวคริสเตียนค่ะ
อืมแล้วหลังจากรู้จักพระเจ้าน้องทรายได้รับการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ก็ด้วยความที่หนูเติบโตมาในครอบครัวคริสเตียนนะคะ ในเส้นทางของพระเจ้า หนูก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มีจุดพีคหรือว่าจุดเปลี่ยนแปลงอะไรแบบบูมบ้ามาก แต่ว่าพระเจ้าก็ค่อยๆนำหนูในเส้นทางของพระองค์ก็คือเหมือนก็มีครอบครัวที่เป็นสังคมที่เหมือนอยู่กับเราตลอดเวลาที่คอยให้เราได้เติมเต็มด้วยความรักของพระเจ้า พระเจ้าก็ทำให้เราได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้าเรื่อยๆ แล้วก็เมื่อเราได้มาที่คริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพก็ทำให้เราได้ หนูก็เติบโตมาเป็นในคริสตจักรเด็ก ก็เลยทำให้ได้รู้จักพระวจนะของพระเจ้า แล้วก็ได้ดำเนินในเส้นทางของพระเจ้า พระเจ้าค่อยๆเปลี่ยนแปลงหนูเป็นทีละเล็กทีละน้อยในโตขึ้นในทีละวันอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่าโอเคแล้วน้องนอกจากน้องทรายช่วยคุณแม่เมย์สายไหมดูแลคริสตจักรเด็กแล้วน้องทรายยังมีส่วนรับใช้ส่วนไหนบ้างคะในคริสตจักร
ก็นอกจากที่ช่วยแม่ดูแลน้องๆในคริสตจักรเด็กนะคะ ก็มีส่วนเป็นต้นเสียงบ้างในบางอาทิตย์ค่ะ
อืมถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีในการเป็นผู้นำนมัสการนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าในการเลือกสรรชีวิตของเรานะคะแล้วก็เอิ่มตอนที่เราคุยกันเนาะได้ข่าวมาว่าน้องทรายได้มีโอกาสไปแข่งขันรายการซูเปอร์จิ๋วด้วยแล้วก็ได้รางวัลกลับมาด้วยนะคะอยากให้น้องทรายเล่าประสบการณ์ตรงนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
เอเมนค่ะ อืม ค่ะ โอเคค่ะ ก็อย่างแรกก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะ ก็ต้องขอบคุณ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณคุณตานิรุตจันทร์ก้อนนะคะ แล้วก็อาจารย์ป้าอินนะคะ ที่คอยสนับสนุนพวกหนูในการเข้าร่วมของกิจกรรมของทางสมาคมก็คือแข่งขันทั้งซุปเปอร์จิ๋วจอโลกคัมภีร์แล้วก็ทั้งอารักษ์จิ๋วเลยนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่หกแล้วนะคะ ที่เราได้เข้าร่วมก็ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ระดับชั้นม สี่ถึงม หกค่ะ
โอ้ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะคะแล้วก็ได้ไปแอบรู้มาอยู่ว่าจริงๆแล้วเราแข่งเป็นทีมใช่ไหมคะแต่ว่าวันนั้นน้องทรายไปคนเดียว
ใช่ค่ะ
อยากให้เล่าว่าเหตุการณ์หรือว่าความรู้สึกในการแข่งขันจริงๆเมื่อเราไปเห็นหน้าหน้างานจริงๆแล้วเราไปคนเดียวเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนแรกพอไปถึงก็มีความแอบใจแป้วนิดนึงค่ะ เพราะว่ากดดันอย่างแรกเนี่ยก็คือปกติเราจะแข่งเป็นออนไลน์นะคะ สี่ ปีที่ผ่านมาตั้งแต่หลังจากโควิด แต่ว่าพอมาปีนี้เป็นกลับมาเป็นรูปแบบ onsite แบบเต็มตัวเจอกันครั้งแรก ก็คือระยะเวลาในการเตรียมตัวปกติจะประมาณ ห้าหก เดือน แต่ปีนี้คือเตรียมตัวแค่ประมาณปีกว่าๆ เอ้ย เดือนกว่าๆค่ะเตรียมตัวแค่เดือนกว่าๆ
อ๋อ <laughs>
มันก็เลยทำให้ มันเป็นการกดดันอย่างหนึ่งคือเราเตรียมตัวมามาน้อย เพราะว่าเราเป็นภาคแรกภาคกลางเขาแข่งเป็นสี่ภาค
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่สองคือหนูก็เป็นผู้หญิงมสี่คนเดียวด้วยที่ไปแข่งกับพี่ๆคนอื่นที่แบบเขาอยู่มห้ามหกหรือแบบเขามีคนช่วยกันระดมความคิดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่า มันก็เป็นพอไปเจอหน้างานจริงก็โอ้คนอื่นเขาก็มาดูเพียบพร้อมมาก
ค่ะ
เราก็ เออเราก็ติวกับครูแม่ก้อยมาก็ต้องขอบคุณแม่ครูแม่ก้อยที่ยอมสละเวลา แล้วก็ ติวพวกหนูมาตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆก็ทำให้พวกหนูได้รู้จักชีวิตของซามูเอลที่เขาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า แล้วก็ได้รู้จักกษัตริย์ซาอูลแล้วก็ได้รู้จักกษัตริย์ดาวิดที่เขา ตัวอย่างของการที่คนที่ยอมให้พระเจ้าใช้ หรือว่าตัวอย่างของผู้ที่ถ่อมใจ ให้พระเจ้าแบบเปลี่ยนแปลง ให้พระเจ้า นำชีวิตของเขาแบบพระเจ้าก็จะรองรับว่าเออพระเจ้าก็จะรองรับว่าอนาคตเขาจะเจอสิ่งไหน เขาก็จะเจอสิ่งที่ดีที่พระเจ้าทรงจัดเตรียม ถ้าเขาเลือกที่จะดำเนินบนเส้นทางของพระเจ้า มันก็ทำให้เราแบบเออเพิ่งรู้ว่ามันมีมุมนี้ในแบบพระธรรมหนึ่งหนึ่งสองซามูเอลด้วย ก็เป็นข้อคิดที่ดี แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเมื่อเราได้ไปแข่ง แล้วก็ ต้อง พูดถึงเวลาที่เราได้พูดถึงพระวจนะของพระเจ้าก็ต้องขอบคุณทางสมาคมด้วยนะคะที่ก็ได้จัดกิจกรรมดีๆนี้ขึ้นมาก็ทำให้
ค่ะ
หนูเนี่ยได้เห็นว่าเอ้ยมีเด็กไทยแบบเยอะมากที่ได้รับ รู้เรื่องราวพระวจนะของพระเจ้าก็ทำให้เราได้ใส่ใจพระวจนะของพระเจ้ามากขึ้นตั้งแต่เด็กๆเราก็จะโตมาเราก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่เข้มแข็งแล้วก็เราก็จะรู้แล้วเออเรามีภูมิฐานในเรื่องของพระวจนะของพระเจ้าเหมือนเราก็ได้ฟังเสียงของพระเจ้าตั้งแต่เล็กๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
ทำให้หนูนึกทำคำของป้าอินที่มีสโลแกนให้กับคริสตจักรร่วมนิมิตของเรานะคะคริสตจักรเด็กก็คือที่ป้าอินบอกว่ารักพระเจ้ารักพระคำรักกันและกันรักการรับใช้ก็คือเหมือนเป็นสโลแกนที่ป้าอินก็สอนพวกหนูมาอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้ เหมือนเราก็รักกันและกันรักพระวจนะของพระเจ้าเราก็จะได้รัก การรับใช้ไปด้วยก็ขอบคุณมากๆค่ะ
อืม ก็ขอบคุณทั้งคุณตานิรุตแล้วก็อาจารย์บะอินนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับตัวน้องทรายเองด้วยที่
อ๋อขอบคุณค่ะ
ยอมให้พระเจ้าใช้ในด้านนี้นะคะแล้วนอกจากเรื่องซูเปอร์จิ๋วแล้วน้องทรายมีเรื่องคำพยานขอบคุณพระเจ้าอีกไหมคะ
อย่างอื่นที่ขอบคุณพระเจ้าก็คงเป็นเรื่องของพระเจ้าที่ทรงจัดเตรียมชีวิตของหนู เวลาที่เหมือนเราได้ ดำเนินชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าพระเจ้าให้เราพบหรือว่าพบเจอกับอุปสรรคหรือพบเจอกับเรื่องนี้ทำไม แต่ว่าเมื่อเราผ่านเรื่องนั้นมาได้เราก็ทำให้รู้ว่าอ๋อมันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ของเรื่องบางเรื่องที่พระเจ้าค่อยๆแบบหยอดมาทีละนิด
ค่ะ
แต่พอเราแบบเอ้ยถึงเวลาเราก็จะรู้ว่าพระเจ้าแบบมีเหตุการณ์และพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงยืมคำได้ไหมยืมคำอาจารย์เกียรติคือพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระเป๊ะมากแล้วพระองค์ทรงมีระยะเวลาที่เหมาะสมกับทุกคน
อืม
คือเมื่อหนูโตมาในครอบครัวคริสเตียนมันทำให้รู้ว่าความรักของพระเจ้ามันเป็นความรักที่อบอุ่นหัวใจค่ะ เป็นความรักที่เรา ไม่สามารถที่จะหาจากที่ไหนได้แบบไม่มีที่ไหนที่เราจะรู้สึก แบบนี้ได้ เป็นความรักที่เอ่อล้น
โอเค
<laughs> ที่มันเป็นรู้สึกดีอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงพระเป๊ะใช่ไหมคะขอบคุณพระเจ้านะคะแล้วก็ช่วงสุดท้ายนี้นะคะอยากให้น้องทรายหนุนใจพี่น้องที่ผ่านมารับชมนะคะ
ก็อยาก ใช่ค่ะ ค่ะ ก็อยากหนุนใจนะคะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะที่รับชม ที่ไม่ว่าเราจะเผชิญสิ่งใดกับโลกภายนอกหรือว่าเราเจออะไรมานะคะแต่ว่า ถ้า เราได้สงสัยว่าเออพระเจ้าทรงเป็นใครหรือว่าเราเกิดมาทำไม อยากให้พี่น้องที่จะลองเปิดใจแล้วก็พี่น้องที่ยังไม่ได้เชื่อในพระเจ้านะคะถ้าอยากสัมผัสถึงความรักของพระเจ้าอยากรู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นใครพระเจ้าแบบยิ่งใหญ่มากพระเจ้าเป็นคำตอบของทุกปัญหาที่เกินที่เราจะเข้าใจ ก็อยากให้ทุกคนที่จะที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าก็ลองหาคริสตจักรนะคะใกล้บ้านหรือว่าใครอยู่แถวลาดพร้าวเก้าสิบเก้านะคะเริ่มคริสตจักรร่วมนิมิตแห่งนี้ก็ยินดีต้อนรับนะคะแล้วก็พี่น้องนะคะที่เป็นคริสเตียนอยู่แล้วก็ขอให้มีความลึกซึ้งมากขึ้นกับพระเจ้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
อาเมนขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับใครที่กำลังตามหาจิ๊กซอว์ที่หายไปในชีวิตนะคะก็อย่าลืมไปหาคริสตจักรใกล้บ้านเนาะแล้วก็สำหรับที่นี่นะคะพร้อมเปิดรับให้ทุกๆคนเข้ามาหาคำตอบในชีวิตพร้อมกันนะคะแล้วก็พี่น้องที่เชื่ออยู่แล้วใช่ไหมคะก็อยากให้ลงลึกมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะได้พบการอัศจรรย์แล้วก็พบความรักความหวังแล้วก็คำตอบที่มาจากพระเจ้าเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะที่รับชมแล้วก็ขอบคุณน้องทรายด้วยที่เป็นพระพรในวันนี้นะคะแล้วก็ในช่วงต่อไปนะคะก็ไปพบกับคำเทศนาจากผู้รับใช้ของพระเจ้าได้เลยค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ